ดนตรีไทยสมัยรัตนโกสินทร์ ยุคทองของดนตรีไทย พระราชอุทยานสวนขวาซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดให้สร้างขึ้นในพระบรมมหาราชวัง เพื่อฟื้นฟูฝีมือช่าง และเป็นที่เสด็จประพาส กล่าวกันว่าสนุกสนานยิ่งนัก โดยเฉพาะการนาฏศิลป์และดนตรีนั้นมีความพรรณนาไว้ว่า เสด็จบนพระที่นั่งเก๋ง ทอดพระเนตรละครบ้างมโหรีบ้าง สกวาดอกสร้อยบ้าง เสียงร้องและเสียงขับไพเราะเป็นที่เพลิดเพลินบันเทิงพระราชฤทัยเนืองๆวงมโหรีที่กล่าวถึงก็น่าจะคลึกครื้นมีชีวิตชีวาขึ้น เพราะได้นำระนาดแก้วออก แล้วเพิ่มของวงกับจะเข้ เป็นวงมโหรีที่มีนักดนตรีถึง9คน ที่สำคัญยิ่ง พระองค์ยังมีฝีพระหัตถ์เป็นเลิศ โดยทรงเครื่องสายที่เล่นยากคือซอสามสายด้วยซอคู่พระหัตถ์ชื่อสายฟ้าฟาด นอกจากเล่นได้ไพเราะแล้วยังมีความงดงามเป็นพิเศษ เพราะทรงรอบรู้เกี่ยวกับการเลือกสรรวัสดุที่ใช้ เช่นต้องทำจากกะโหลกมะพร้าวซอที่มีปุ่ม3ปุ่ม บรรดาชาวสวนที่มีมะพร้าวพันธุ์นี้ จึงช่วยกันบำรุงรักษาไว้ เพราะได้รับตราภูมิคุ้มห้าม ไม่ต้องเสียอากรสมพัตสอนหรืออากรสวนตลอดไป ทุกวันนี้ยังมีปลูกในสวนชาวอัมพวาและที่อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ส่วนคันชักซอและหนังหน้าซอ มีหลักฐานว่าโปรดให้หาไม้แก้วลายดีกับหนังแพะมาจากเมืองนครศรีธรรมราช ครูมนตรีตราโมทผู้เชี่ยวชาญดนตรีไทยกล่าวไว้ในการอภิปรายเรื่องพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในด้านศิลปะและวรรณคดีว่าการที่ทรงเป็นศิลปินที่เชี่ยวชาญทางซอสามสาย เพราะมีพระราชฤทัยใฝ่ฝันในเรื่องดนตรีไทย โดยเฉพาะเพลงพระราชนิพนธ์แสนไพเราะ บุหลันลอยเลื่อน หรือบุหลันเลื่อนลอยฟ้านั้น ทรงสดับเสียงดนตรีทิพย์ในพระสุบินว่า เสด็จประพาสในอุทยานมีพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างกระจ่างไปทั่ว ก็มีเสียงเพลงนี้แว่วมาในอากาศ จนพระจันทร์หายไปพร้อมกับเสียงเพลง เมื่อตื่นพระบรรทม รับสั่งให้เจ้าพนักงานดนตรีเข้าเฝ้าเพื่อต่อเพลงจากพระสุบินไว้ นับว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ศิลปินโดยแท้